สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต สมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ 2 คลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ ย้อนไปเมื่อ 2 วันที่แล้วผมได้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับการทำปกคลิปนะครับ การทำชื่อของคลิปทำอย่างไรให้เพิ่มยอดวิวได้ วันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งส่วนประกอบที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก นั่นก็คือรายละเอียดของคลิปนั่นเอง เรียกเป็นภาษาอังกฤษนะครับว่า description นั่นเอง จะมีวิธีการอย่างไรครับ เราจะใช้ Google Gemini 3 ในการเขียนคำอธิบายคลิปนะครับ เนื่องจากว่าถ้าหากว่าเราเขียนเอง บางครั้งก็นึกไม่ออก บางครั้งก็ใช้เวลามาก พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกสารพัดที่มันจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราใช้ Google Gemini เข้ามาช่วยนะครับ มันจะมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น จะมีวิธีการอย่างไรครับ ไปติดตามกันได้เลย เริ่มต้นคุณก็เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาครับ จากนั้นคุณก็พิมพ์คำว่า Gemini นะครับ Gemini หรือจะเป็น Google Gemini ก็ได้ แล้วก็เข้าสู่ระบบด้วย Gmail ให้เรียบร้อย ถ้าหากว่าคุณยังไม่เคยใช้ Gemini แนะนำให้เข้าไปดูใน Ninetechno Channel ในนั้นมีสอนเอาไว้อย่างละเอียดในทุกๆเรื่องราว อ่ะ มาดูกันเลย เราจะเริ่มต้นอย่างไร ข้อ 1 ครับ ในฐานะที่คุณคือผู้เชี่ยวชาญในการสร้างช่อง YouTube Prompt ตรงนี้มีความสำคัญมีความจำเป็นที่เราจะต้องใส่เข้าไป เพราะว่าเราบอก Gemini ว่าคุณคือผู้เชี่ยวชาญในการสร้างช่อง YouTube นั่นเอง และโมเดลที่ใช้ในวันนี้นะครับ จะใช้ Gemini 3 Pro นะครับ เท่าที่จะเป็นไปได้เนื่องจากว่าเราใช้แผนฟรีเนาะก็จะใช้ได้ประมาณหนึ่ง แต่สำหรับผมเนี่ย ผมยังใช้ในแค่ plus อยู่นะครับ ยังไม่ได้ใช้ Gemini Pro ถ้าหากว่าคุณสามารถใช้ Gemini Pro ได้ ก็แนะนำว่าให้ลองสมัครใช้งานดู คุณจะเห็นความแตกต่างในหลาย ๆ เรื่องนั่นเอง เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการบอกกับเขานะว่าคุณคือผู้เชี่ยวชาญในการสร้างช่อง YouTube เขาก็จะบอกเลยว่าตัวเขาเองทำอะไรได้บ้างแบบนี้ขึ้นมาครับ เราเตรียม prompt ที่ 2 นะครับ ชื่อผมเขียนแบบนี้นะ ลักษณะ description ที่ดีของช่อง YouTube เป็นอย่างไร อ่ะ ผมก็ถามเข้าไปนะครับ ก็ใส่เข้าไป เหมือนเช่นเคยนะครับ ก็ใช้ตัวGemini 3 Pro ไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนนะครับ เราใช้ไปเรื่อยๆ ในทุกๆ ครั้งที่เราใช้เราอาจจะมีความรู้สึกว่าทำไม Gemini 3 Pro จะต้องมีการคิดนู่นนี่นั่นเหตุผล เพราะว่าเขาก็จะต้องดึงข้อมูลมาแล้วก็นำมาวิเคราะห์ แล้วก็ตอบเป็นคำตอบให้กับเรานั่นเอง เขาก็จะบรรยายเกี่ยวกับ description อย่างละเอียดแบบนี้เลยครับ คุณผู้ชมสามารถหาเวลาอ่านได้นะครับ การที่ AI หาข้อมูลมาให้เราเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วแต่จะสุดยอดมากกว่าถ้าหากว่าคุณผู้ชมนั่งอ่านรายละเอียดต่างๆ เหล่านี้ เพราะมันจะช่วยเพิ่มความรู้ให้กับคุณผู้ชมนั่นเอง step ต่อมาครับทำไมผมต้องพยายามคุยกับ Gemini ไปเรื่อยๆ เพราะว่าผมพยายามให้เขาดึงข้อมูลที่ดีที่สุดออกมาให้ผมนั่นเอง และต่อไปนี้นะครับคือวิธีการเฉพาะเจาะจงที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับ คุณเปิดแท็บใหม่เลย แล้วคุณพิมพ์คำว่า ศูนย์ความช่วยเหลือ YouTube แบบนี้นะ เปิดแท็บใหม่ครับ พิมพ์คำว่าศูนย์ความช่วยเหลือ YouTube เหตุผลเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปเอาข้อมูลที่มีความจำเป็นมาให้ทาง Gemini อ้างอิงนะครับ คุณอาจจะดูว่าในระหว่างทางทำไม step ขั้นตอนมันเยอะแยะมากมาย อย่าไปกังวลเดี๋ยวคุณดูท้ายคลิปนะ ผมมีวิธีการแนะนำให้คุณ คือวันนี้เราเหมือนทำกับ ทำเป็น template ทำเป็นแม่แบบเอาไว้ ในวันต่อไปเราแค่เข้าไปเปลี่ยนชื่อเรื่องเท่านั้นเองครับ คุณไม่ต้องมานั่งทำอะไรแบบนี้ในทุกๆวันนะครับอ้าวคลิกเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะครับ คุณมองหาคำว่าสร้างและพัฒนาช่อง จากนั้นครับคุณคลิกไปที่อัปโหลดวิดีโอ นะครับ พอคลิกไปแล้วคุณคลิกไปที่อัปโหลดวิดีโอและเรื่องราว รอสักครู่หนึ่งและก็คลิกไปที่อัปโหลดวิดีโอ YouTube อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะได้หน้านี้ขึ้นมา คุณทำการคัดลอกลิงก์นี้นะครับ คัดลอก แล้วคุณกลับมาที่ Gemini นะครับ เดี๋ยวผมลืมไปนิดนึง prompt ผมเขียนว่ายังไง ผมบอกว่าจากข้อมูลนี้ก็คือแล้วก็ใส่ลิงก์ที่เราไปคัดลอกเมื่อกี้เข้าไป แล้วก็บอกว่า ใช้อ้างอิงการเขียน description ให้ถูกต้องตามข้อกำหนดของ YouTube เพราะว่าเวลาที่คุณทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับการหารายได้ออนไลน์ เขาจะมีข้อกำหนดแบบนั้นแบบนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้โซเชียลใด ๆ ก็ตาม ทุกๆโซเชียลครับ มีข้อกำหนดของเขาคุณต้องอ่านและปฏิบัติตาม การใช้โซเชียลของคุณก็จะมีความปลอดภัย ก็จะทำถูกต้องตามข้อกำหนดนะครับ ก็จะทำให้คุณสามารถ ใช้โซเชียลนั้นๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง Prompt ประมาณนี้นะจากข้อมูลนี้แล้วก็ไปเอาคัดลอกลิงก์ตรงเนี้ย ที่อยู่ของหน้าเว็บเพจเนี้ยคัดลอกไปแล้วก็เอามาวางนะครับ เอามาวางต่อคำว่าจากข้อมูลนี้แล้วก็ ใช้อ้างอิงในการเขียน description ให้ถูกต้องตามข้อกำหนดของ YouTube จากนั้นคุณกลับมาที่ Gemini ต่อ คุณวางลงไปแล้วคุณก็ คลิกไอคอนรูปจรวดเป็นปุ่มส่งแบบนี้ครับ เขาก็จะเริ่มอ่านข้อมูลนะครับ ตาม prompt ที่เราให้ไป แล้วก็เอาไปคิดเอาไปวิเคราะห์ แล้วเดี๋ยวจะให้คำตอบกับเรานะครับ โอเคเรากลับมากันต่อนะ ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่3ผมบอกว่าจากชื่อคลิปนี้ ตรงนี้สำคัญนะ ตรงนี้คือชื่อคลิปของคุณนั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนในทุกๆวันในทุกๆ ครั้งที่เราเข้ามาใช้บริการ เปลี่ยนแค่ตรงนี้นะครับในทุกๆวัน เดี๋ยวตอนท้ายผมจะพาคุณทำ ปักหมุดนะครับ ตรงนี้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็น template และในวันต่อไปเราปักหมุดไว้เราแค่กลับไปมาเลือกหัวข้อนี้ แล้วคุณก็แค่เข้ามาเปลี่ยนชื่อคลิปของคุณตรงนี้คุณก็ได้ description ดีๆ เลยนะ ผมบอกว่าจากชื่อคลิปนี้นะครับ สูตรลับ YouTuber เสกคำอธิบายคลิปด้วย Google Gemini ง่ายเร็วแล้วก็ฟรีนะครับ คือเราเอาชื่อคลิปของมา แล้วผมก็บอกว่าเขียน description เน้น SEO และให้ถูกต้องตามข้อกำหนดของ YouTube ให้ด้วยPrompt ก็ประมาณนี้ นะครับ prompt ก็ประมาณนี้ แล้วผมก็จะเอา prompt ไปใส่นะครับ คือเขาจะอ่านรายละเอียดนู่นนี่นั่นอะไรไปก็แล้วแต่ไม่รู้แหละ อันนี้คือข้อมูลที่ผมพยายามคุยกับเขาพยายามปลูกฝังเขาว่า สิ่งที่เราอยากจะได้นั้นคืออะไร และบทสรุปสุดท้ายนะครับ ผมก็บอกเขาแบบนี้ว่าจากชื่อคลิปนี้นะครับ คุณก็เอาชื่อคลิปของคุณมาใส่ แล้วก็บอกว่าเขียน description เน้น SEO และ ให้ถูกต้องตามข้อกำหนด ของ YouTube ให้ด้วย อ่ะ มาดูครับ เดี๋ยวเขาจะเขียนอย่างไรบทสุดท้ายแล้วมันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ ในส่วนของ description มันคล้ายๆกับคุณเขียนอธิบายเรื่องราวของวิดีโอที่คุณทำนั่นแหละว่าตั้งแต่ต้นคืออะไรคุณมีวัตถุประสงค์ เพื่ออะไรนาทีเท่าไหร่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะ ถ้าหากว่าเราเขียนเองเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลามาก เขาก็จะให้มาแบบนี้ นี่คือตัวอย่าง description ที่เขียนขึ้นโดยเน้นหลัก SEO และถูกต้องตามกฎของ YouTube ตามข้อมูลที่ระบุมาตรงนี้นะครับ เพื่อให้คลิปของคุณถูกค้นหาเจอได้ง่ายและก็น่าสนใจ คุณสามารถ Copy ไปปรับแก้ลิงก์และช่วงเวลาและนำไปใช้ได้เลยมาดูครับ แบบฟอร์มเป็นแบบนี้เลยครับ ชื่อคลิปของเราเป็นแบบนี้นะ สูตรลัด YouTuber เสกคำอธิบายคลิปด้วย Google Gemini ง่ายเร็วแล้วก็ฟรีอ่ะนี่เลยครับ ผมก็จะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ที่จะนำไปใช้ เผยเคล็ดลับวิธีใช้ Google Gemini ช่วยเขียนคำอธิบายคลิปเห็นไหม Description สำหรับ YouTuber สาย Content นะครับ หมดปัญหาคิดไม่ออกเขียนไม่เก่งคลิปนี้จะสอนให้ AI ช่วยสร้างข้อความให้ปังคิด YouTube SEO ได้ง่ายๆ ประหยัดเวลาในการทำงานไปได้เยอะ และที่สำคัญก็คือฟรี เห็นไหมครับเนี่ยผมก็แค่คัดลอกตรงนี้ครับไปใส่ใน description ของผม ทีนี้ปัญหาคือสำหรับท่านที่ยังไม่เคยอัปโหลดคลิปวิดีโอของ YouTube เลย ก็ยังจะคิดไม่ออกยังจะไม่เข้าใจนะครับว่า description มันอยู่ตรงไหนแต่เอาแหละ เดี๋ยวผ่านไปอีกสัก 2 EP นะครับผมจะพาคุณผู้ชมเริ่มอัปโหลดแล้วนะครับอัปโหลดคลิปที่เราทำแล้วก็ให้วิดีโอของเราไปแสดงผลบน YouTube แต่นี่แหละครับข้อมูลจำเป็นที่เราจะต้องตระเตรียมเอาไว้อย่างถูกต้องนะครับมันจะช่วยส่งเสริมนะครับให้คลิปวิดีโอของเรามีผู้ชมเข้ามารับชมเพิ่มมากขึ้นนั่นเองถ้าหากว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญในส่วนนี้นะครับ มันก็จะ เรียกว่าคลิปของเราไม่ค่อยติดอันดับแล้วก็คนเข้ามาดูน้อยนะครับและเนี่ยแหละก็คือปัญหาว่าทำไมคนเข้ามารับชมวิดีโอของเราไม่มากเท่าที่ควรคุณจะเห็นว่า description เวลาเขาเขียนมาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหัวข้อสำคัญเห็นไหมเขาก็เขียนมาให้ สิ่งที่เราต้องทำคือว่า มันจะมีสารบัญช่วงเวลาอยู่ตรงนี้ถ้าหากว่าคุณทำได้นะคุณสามารถบอกไปเลยว่า นาที00ถึงจุด00เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรพอมันจบวรรคจบตอนไปแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะมาระบุได้นะคุณก็ไปนั่งดูคลิปตัวเองนั่นแหละแล้วก็เอามาระบุว่านาทีเท่าไหร่ พูดเรื่องอะไรนะครับนาทีตรงไหนเป็นอย่างไรเนี่ยถ้าเกิดคุณทำตรงนี้ได้มันก็ดีแต่ถ้าทำไม่ได้ผมก็ไม่เคยทำนะครับก็ประมาณนั้น ลิงก์เครื่องมือที่พูดถึงในคลิปเห็นไหมถ้าหากว่าเราสามารถใส่ลิงก์พวกนี้ลงไปได้เนี่ยมันเป็นหลักการของ SEO อันนี้คือทาง Gemini แนะนำถ้า Gemini แนะนำ Gemini เป็นหนึ่งในบริการของ Google นะครับแล้วก็ผมก็เชื่อมั่นใน Gemini นะครับเชื่อมั่นใน AI ของ Google ด้วยกันยิ่งถ้าหากว่ามันเป็นเรื่องราว ที่เกี่ยวข้องกับบริการของ Google ที่สอดคล้องกันผมก็เชื่อว่าคำแนะนำของเขานั้นก็ถูกต้องตามหลักการโดยเฉพาะการที่เราไปเอาลิงก์อ้างอิง มาช่วยให้เขานะครับมีข้อมูลอ้างอิงว่าสิ่งที่เราต้องการจากหน้านั้นหน้านี้เนี่ยมันยิ่งส่งเสริมนะครับให้ คำตอบตรงนี้มีความแม่นยำเพิ่มมากมากขึ้นนะครับ ทางด้านล่างจะเป็นคำอธิบายนะครับคุณสามารถนั่งอ่านได้แต่ถ้าหากว่าคุณไม่อยากนั่งอ่านคุณเอาข้อมูลตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยครับแล้วคุณก็ไปแปะใน description ของคุณคุณก็จะสามารถได้ description ดีๆแต่ก็อย่าลืมนะไปนั่งปรับแต่งตรงนั้นตรงนี้ที่ มันไม่ใช่ของเราออกแล้วเราก็เอาของเราใส่เข้าไปแทนก็ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องสุดท้ายในวันนี้นะครับหลังจากที่เราทำสิ่งต่างๆนานาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่ควรทำคือเลื่อนเมาส์ไปบน ชื่อคลิปโทษทีชื่อ prompt ของเราในวันนี้และแตะไปที่ จุด3จุดตรงนี้ครับแล้วคลิกที่ปักหมุดได้เลยครับคุณสามารถอาจจะบอกว่า สั้นๆเลยเทคนิคการ description ก็ได้นะครับใส่เข้าไปเลย สำหรับ YouTube แบบนี้เลย description สำหรับ YouTube นะครับ แล้วคุณก็คลิกไปที่ปักหมุดครับ คุณจะเห็นว่าเขาจะอยู่ในอันดับที่ 1 เพราะฉะนั้นในวันต่อมานะครับ ถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะใช้เทคนิคนี้นะครับ สิ่งที่คุณต้องทำคือ คุณก็แค่ไปเปลี่ยนชื่อนะครับ ไปเปลี่ยนชื่อคลิปแทนเข้าไป แต่เดี๋ยวต้องขออนุญาตหาสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ ลักษณะ description ที่ดีของ YouTube เป็นอย่างไร เดี๋ยวขออนุญาตหานิดนึง อยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ คุณก็แค่มาในพื้นที่ตรงส่วนนี้นะครับ แล้วคุณก็ทำการคัดลอก หลังจากนั้นคุณก็เอามาวาง แล้วคุณก็ไปเปลี่ยนไม่น่าใช่ตรงนี้นะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วตรงนี้เป็นเรื่องของคลิปเนาะอ๋ออยู่นี่ โทษทีครับ ผมนี่ก็บางวันก็ลื่น บางวันก็สะดุดนิดนึง ก็เป็นธรรมชาตินะครับอ่ะเรามาเปลี่ยนตรงนี้ครับว่าทำไมเปลี่ยนไม่ได้ แก้ไขคำสั่งครับ แล้วคุณก็จากชื่อคลิปเห็นไหมสูตรลัดตรงนี้ก็เอาออกไปครับ คุณก็ใส่ชื่อคลิปของคุณเข้าไป แล้วคุณก็อัปเดต เดี๋ยวเขาก็จะหาข้อมูลแล้วก็มาเขียน description ให้กับคุณ คุณก็เอา description ตรงนี้คัดลอกไปนะครับ ไปปรับแต่งแก้ไขปรับปรุงให้เป็นของคุณ แล้วคุณก็วางเข้าไปใน description ของคลิป ตอนที่คุณอัปโหลดคลิปวิดีโอ YouTube นั่นเอง และทั้งหมดนี้ครับคือเรื่องราวของการเขียน description ด้วย Google Gemini วันนี้ผมใช้ Gemini 3 Pro นะครับในการอธิบายให้คุณฟังในวันนี้ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย แล้วก็ถ้ามีคำถามก็พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ผมเข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างเช่นเคยครับ EP นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ